สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดถึง Stampcotton นะครับทำอะไรได้มั่งนะครับทั้งเรานะครับรับงานสกรีนเสื้อยืดทุกประเภทนะครับคุณภาพระดับประเทศนะครับ Stampcotton นะครับเป็นผู้นำผู้เชี่ยวชาญผลิตงานสกรีนหลากหลายเทคนิคประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีจริงใจและใส่ใจคุณภาพและบริการนะครับเรารับผลิตเสื้อคอปกคอกลมปักสกรีนเสื้อวิ่งเสื้อสัมมนาเสื้องานบวชเสื้อทีมเสื้อคู่เสื้อกิจกรรมนะครับด้วยเนื้อผ้า cotton ผ้าเบอร์ยี่สิบ cotton ผ้าเบอร์สามสิบสองและ cotton เบอร์สี่สิบนะครับสำหรับประเภทงานสกรีนเราเนี่ยครับรับสกรีนเสื้อยืดหลากหลายแบบดังนี้นะครับงานสกรีนบล็อกสกรีนหรือ silk screen นะครับเหมาะสำหรับเสื้อจำนวนสิบตัวขึ้นไปไฟสกรีนแยกสีได้ชัดเจนสกรีนได้บนเนื้อผ้าทุกประเภทได้สกรีนสีที่สมคมชัดนะครับงานสกรีน ดี ที จี นะครับหรือสกรีน Direct to Garment เหมาะสำหรับเสื้อจำนวนไม่เยอะสกรีนได้กับผ้าทุกสีสกรีนได้ไปกับจำนวนสีได้งานสกรีนที่นุ่มเนียนนะครับเป็นเนื้อเดียวกันเนื้อผ้านะครับหากผ้าเป็นสีอ่อนงานสกรีนแบบนี้หนึ่งตัวก็ทำได้นะครับท่านใดที่สนใจเสื้อยืด Stampcotton เว็บอันดับหนึ่งนะครับเรื่องคุณภาพและการส่งมอบการันตีด้วยประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีอยากได้เสื้อเปล่าเสื้อยืดสกรีนเสื้อโปโลงานปักเสื้อยืดออกแบบเองเสื้อกลุ่มเพื่อนนะครับร้านเรามีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะการสกรีนนะครับผ่านเครื่อง ดี ที จี Direct to Garment นั่นเองนะครับซึ่งมีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้คำปรึกษาส่งสินค้าเร็วและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ